ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง JevelUP11 กับผมเจมส์เช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงการ์ดที่มีทั้งหมดนะครับผม ตามหัวข้อคลิปเลย ผมสะสมการ์ดครบหมดแล้ว ต้องย้ำว่าเป็นการ์ดพื้นฐานนะครับ ไม่ใช่การ์ดแบบว่า full art อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นพวกนั้นน่ะยังไม่ครบ มันจะมีแบบว่าพวกแบบปิกาจูแบบพวกมงกุฎอะไรเงี้ยเหมือนมิวเนี่ยเซตของมิวเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าครบหรือยังนะ แต่คิดว่าน่าจะครบแล้วเนาะ เซตของมิวอะเพราะมันเป็นชุดเล็กอะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้หายากอะไรนะครับ แล้วคำถามของเราคือ ถ้าเกิดมันครบหมดแล้วอะเราจะทำอะไรต่อใช่ไหมสิ่งแรกครับคือดองนาฬิกาทรายให้ได้มากที่สุดเพื่อเอาไว้เปิดแพ็คต่อไป แพ็คต่อไปที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นบังกิลาสลูเกีย และโฮโอ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาเป็นเซตแบบนี้จริงๆไหม แต่มีความคาดคะเนสูงว่าจะเป็นเซตของโจโตนะครับ เพราะว่าคันโตเนี่ยออกไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเซตของพวกโจโต ซึ่งตัวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น3 starter คือบาคุฟู เมกาเนียม และตัวของโอได ผมจัด tier list โปเกมอน starter ตั้งแต่ Gen 1 ถึง Gen 9 นะครับ สามารถไปดูได้ต่อมาในส่วนของ Wonder Pick นะครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่าให้เราเปิดไปเลยก็ได้ ถ้าเราได้การ์ดครบหมดแล้วนะ ยกเว้นแต่การ์ดบางการ์ดที่เรายังไม่เคยได้เป็นแบบว่าการ์ดสวยๆอะไรเงี้ย เป็นพวกแบบว่าเนี่ยอย่างเนี้ยผมยังไม่เคยได้เนี่ย อย่างนัชชี่ตัวเนี้ยผมยังไม่เคยได้ ผมว่าเก็บไว้เปิดพวกนี้ก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อันนี้ผมยังขาดอยู่ในซองของมิวนะ คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดูยังไงให้แบบว่าเอ้ยดูอันไหนไม่ครบหรือครบนะครับผม เวลาผมเลือก ถ้ามันอยู่ตรงนี้เนาะ ผมเหมือนจะเพ่งเล็งอะ เพ่งเล็งว่าแบบหลับตาดูว่า เอ๊ะ มันน่าจะเป็นตรงไหน ผมว่าตรงกลางแล้วกัน ได้เฉยนะครับ ก็เก็บการ์ดพวกนี้ไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะมันอย่างน้อยมันสวยอะ เราเอาไปเล่นเราก็รู้สึกว่าฮีลใจ ฟูใจนะ รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันยังขาดหลายใบอยู่เลยเนี่ย ขาดเยอะเลยนะครับผม ขาดเยอะเลย ในส่วนต่อมานะครับ ก็ทำกิจกรรมในพวกที่เขาแจกนะเนาะ เพราะว่าเราอ่ะจะสามารถเก็บทรัพยากรได้มากขึ้นนะครับ เอาไปใช้ในอนาคตได้ เผื่อแบบว่าเฮ้ยจะต้องเปิด wonder pick หรือเผื่อจะต้องเปิดซองอย่างเงี้ย ต่อมาในส่วนของ SHOP นะครับผม สิ่งที่ต้องซื้อเลยพวกนาฬิกาทรายเนี่ย เพื่อเราจะไปเปิดแพ็คหน้า อันนี้คือในร้านค้านะ ต่อมาครับก็จะเป็นพวกนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะซื้อครบหมดแล้ว ในส่วนต่อมาก็พยายามเก็บพวกนี้นะครับผม อย่างน้อยเอาไปประดับตกแต่งก็ถือว่าโอเคครับ คือมันไม่มีอะไรใช้นอกจากซื้อพวกนี้อยู่แล้วอะ เราก็เลยแบบซื้อเลยโดยไม่ต้องคิดนะครับ ต่อมาในส่วนนี้เนี่ย ผมว่าอาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าใครเปิดแบบว่า คือผมไม่รู้จะใช้คำว่าเกลือไหม <laughs> แต่ผมมาได้มิวทูบ่อยไง แล้วพอมันได้บ่อยอะ ผมเอาไปย่อย พอเอาไปย่อยอะ มันเลยได้โทเค็นเอาไปแลกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เป็นมิวทู3ดาว ซึ่งมันได้บ่อยมากนะ ตามจริงอะผมมีทั้งหมด8ใบ จากการเปิดซองธรรมดานะครับผมไม่ได้เติมไม่ได้อะไรนะ เติมครั้งเดียวคือ 300 บาท จากการที่แบบว่ามันมี Black Friday เข้ามาแล้วก็เติมแล้วก็ได้ตัวนี้มา 1 ใบนะครับผมมิวทูแบบ full art มา 1 ใบ เสร็จปั๊บก็ไปเปิดเอาเรื่อยๆ ก็ได้มา 1 ใบ รวมเป็น 2 ใบ แล้วที่เหลือเนี่ยก็ลองเปิดเรื่อยๆ หาของในซองของมิวครับ แล้วก็ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนครบ 8 ใบ แล้วผมก็เอาไปย่อย คือตามจริงอ่ะ เราจะเอาไปใส่พวกเอฟเฟกต์อย่างนี้ก็ได้นะ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าไม่ได้สวยไม่ได้อะไรเยอะนะ โดยส่วนตัวผมอะเอาไปย่อยแบบนี้และได้มา 12 โทเค็นตรงนี้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ตรงจุดนี้เราแลกการ์ดตัวนี้ไปแล้วก็เอาโทเค็นมานะครับ 12 โทเค็น คือในอนาคตมาอาจจะมีอันที่สวยกว่านี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะแลกมันก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เอาไปแลกแบบผมก็ได้เช่นกันครับผมได้ทั้งหมด 16 ผมก็ ใส่เลย คือตามจริงผมว่าไอ้พวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่ากับไอ้ด้านบนนะ เหรียญ sleeve card หรือว่าตัวของสนามเนี่ยผมว่า โอเคกว่าแล้วมันสวยมันดูขลังมันดูแพงอ่ะ อันนี้เราจบไปแล้วนะ เรื่องร้านค้าเรื่องนาฬิกาทรายเนาะ quest รายวันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็wonder pick เรียบร้อยแล้วมาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้าง สำคัญอยู่อะเพราะว่ามันจะมีเหรียญอันนึงที่ได้ยากมากๆนะครับผม ก็คือการเก็บสะสมนก 3 ตัวในตำนานเนี่ยไอ้นก 3 ตัวเนี้ย แบบ art เนี่ยแบบนี้เลยแบบ 3 ดาวหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ2 ดาว 2 ดาวนะครับผมผมก็พูดมั่วไปเรื่อยเลยเนาะแบบนี้เนี่ยให้ครบทั้ง 3 ตัวนะครับผมทั้ง 3 ตัวเลย แล้วเราจะได้ของที่ ค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆนะ ซึ่งของชิ้นนั้นนะครับก็คือพวกเหรียญตรานี่แหละเนี่ย ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะครับผมมันไม่ได้สามารถซื้อด้วยเงินได้เอาง่ายๆมันไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้ มันเลยเป็นอะไรที่โอ้โห หลายๆคนตามหากันให้ควัก บอกเลยว่าหลายๆคนเติมเงินไปเยอะเพื่อจะหาไอ้นก 3 ตัวนี้เนี่ย ให้ได้มาซึ่งเหรียญตราตรงนี้นะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดใครนะว่างๆก็มาเปิดหาไอ้นก 3 ตัวเนี้ยให้ได้ 2 ดาวครบทั้ง 3 ใบเพื่อได้เหรียญตราตรงนี้มา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับผมหลังจากคุณได้มิวเรียบร้อยนะ หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเอ้ยมิวเนี่ยมันคือตัวไหนครับพี่มิวไม่ใช่ไอตัวมาใหม่นะ แต่มิวก็คือตัวนี้ครับ มันจะได้ก็ต่อเมื่อเราได้การ์ดทั้งหมด 226 ใบ เป็นแค่พื้นฐานนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ art แบบนู้นแบบนี้นะครับ แบบมงกุฎไม่จำเป็นครับ ขอให้เป็นแค่พื้นฐานก็จบเลย ซึ่งพื้นฐานนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย คือแบบธรรมดาทั่วไปเลยนะครับผมเก็บสะสมพวกนี้เนี่ย แล้วคุณก็จะได้เลยตัวของมิวมา อันนี้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเสพคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปิดซองการ์ดเนี่ยเยอะมาก ก็น่าจะรู้แล้วว่าวิธีการได้มิวมาเนี่ยต้องทำยังไงเอามาเป็นสาย battle นะครับ คุณก็ลองสร้าง deck แปลกๆ มาลองเล่นดู อย่างผมเนี่ยลองใช้ตัวของบูเบอร์ลองเล่นดู คือเนื่องจากการ์ดเราครบแล้วอะเราก็สามารถที่จะสร้าง deck อะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ถ้าเกิดได้2ใบ2คู่นะ คุณก็สามารถสร้าง deck อะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการแล้วลองเอาไปเล่นดู ลองเอาไป enjoy ในเกมดู คือต้องบอกว่าข้อเสียของเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ มีอย่างเดียวที่ใหญ่มากๆเลยคือเขาไม่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการ Battle ซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปเน้นเรื่องของการสะสมการ์ด การเปิดซอง และการทำ quest ต่างๆ หรืออีเวนต์ต่างๆ เพื่อที่จะได้การ์ดใหม่ๆ หรือการ์ดพิเศษที่จะได้ในกิจกรรมนั้นเท่านั้น ส่วนในเรื่องของการ Battle เนี่ยเขาไม่สนใจเลย ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาไม่สนใจจริงๆนะ เขาไม่ได้มีระบบ rank เขาไม่ได้มีระบบอะไรที่มันทำให้การ Battle ดูเดือดเหมือนกับเกมการ์ดอื่นๆเลย อันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนหลักๆของเกม Pokemon TCG Pocket และเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ใครหลายคนเบื่อเกมนี้ แต่แน่นอนว่าคนที่รักโปเกมอนอ่ะเขาก็ยังเล่นยัง enjoy อยู่ ก็แค่เข้ามาสะสมการ์ดเหมือนผมนี่แหละ คือแต่ละวันอ่ะผมบอกเลยว่าผมเล่นแค่ตา2ตาแล้วก็จบละ เข้ามาทำกิจกรรมทำ quest โน่นนั่นนี่จบแล้วก็ออก เข้ามากดคาแม็กอะไรเงี้ยจบแล้วก็ออกแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมก็เข้ามากดกิจกรรมแล้วก็ออกแค่นั้นเลยนะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ คือมันแค่เข้ามาเปิดซองจบคุณออก แค่นั้นเลย มันก็เลยทำให้สายที่แบบจริงจังกับการเล่นเกมการ battle อะไรเงี้ยค่อยๆหายไป เหลือแต่คนที่หนึ่งเลยคือรักโปเกมอนจริงๆอย่างผมหรือว่าใครหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่เพราะหนึ่งเลยอย่างเราอ่ะต้องการสะสมการ์ดอยู่แล้ว ต้องการ enjoy กับการเล่นเกมโปเกมอนอะไรก็ได้ขอให้เป็นเกมโปเกมอนเรา enjoy กับมันได้ เพราะเรารู้สึกผูกพันกับโปเกมอนแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับเกมนั้นๆ ถึงเกมนั้นๆอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการลึกๆของเราเรื่องของการ battle อย่างเงี้ยผมชอบการ battle โปเกมอนมากนะแต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ผมมาก ผมก็แค่เข้ามาเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ออกไปเท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของระบบเทรดเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่ หรือมีแล้วเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้ ถ้าเป็นสายที่แบบไม่ได้เป็นทางการของ Official จริงๆเนี่ย อันนี้ผมต้องขอแจ้งไว้ว่าอาจจะรับไว้แต่อาจจะไม่ได้เผยแพร่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นซองใหม่ที่จะเข้ามาเป็นเซตของโจโตเนี่ยก็คือบันกิลาสโอโอลูเกียเนี่ย อันนี้ผมก็ยังไม่แน่นอนแต่ว่าซองมันดูแบบว่ามีความเป็นไปได้นะแต่ยังไม่แน่นอนและไม่ขอรับประกันว่ามันเป็นจริง ในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นการระบายส่วนตัวของผมซะมากกว่าเนาะว่าหลังจากที่ผมเล่นจนได้การ์ดพื้นฐานครบแล้วเนี่ยผมทำอะไรบ้างก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้พื้นฐานครบเนี่ยก็ลองเปิดซองที่ตัวเองขาดเยอะๆดูเปิดเปิดเปิดไปเรื่อยๆแล้วค่อยไล่ไปทีเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดหาใน Wonder Pick ด้วยพอ point มันค่อนข้างเยอะเราก็เอาไปแลกตัวอื่นต่อก็ได้ ตัวที่เรารู้สึกมันหายากนะเราก็เอาตัวของ point ตรงนี้เนี่ยไปเปิดไป craft เอาก็จะง่ายกว่า โดยรวมก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้ หรืออยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะครับ ยินดีรับทุกความคิดเห็นนะ อันไหนที่ผมทำได้ผมก็จะทำนะครับ ส่วนอันไหนที่ผมยังทำไม่ได้ ผมก็จะลองไปคิดวิเคราะห์ดูว่าทำยังไงให้มันทำได้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเดิมนะครับแล้วมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับเจอกันครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเกม PC Mobile หรือ Pokemon TCG Pocket นะครับผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ขึ้นชื่อราคาถูกสบายกระเป๋าและความปลอดภัยอันดับหนึ่งของผู้ใช้งาน การันตีจากผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน สนใจสามารถทักสอบถามได้ที่เพจ Elasticshop หรือลิงก์ด้านล่างที่ Description ได้เลยนะครับเขาเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ